ถ้าอยากให้วิดีโอดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น ลองใช้อุปกรณ์ตัวนี้ดูครับ มันคือ Projector Lens ที่เอาไว้ติดกับหน้าไฟ มันจะช่วยให้เราสามารถสร้างเอฟเฟกต์แสงได้หลากหลายรูปแบบ และนี่คือหนึ่งในรูปแบบที่ผมใช้ในการสร้างนะครับ ตอนนี้ผมประกบเข้ากับตัวของไฟ LED 120 วัตต์ของ Ulanzi เปิดเควินให้มันเป็นไฟสีส้มนะครับ ก็จะได้ลักษณะแสงที่เป็นรูปหน้าต่าง เพราะว่าผมใช้ตัวรูปหน้าต่าง เดี๋ยวมาดูรอบๆ body มันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้าง ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะใส่ได้แค่บางรุ่นนะครับ อย่างผมใช้กับ Ulanzi เนี่ยใช้งานได้ปกติเลย แต่เหมือนมีรอบนึงที่ผมใส่กับตัว Nanlite นะครับ มันอาจจะใส่ยากนิดหน่อย แต่ว่าสามารถใส่ได้ ผมเคยเอาไปใช้กับตัว Amaran 300R นะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็น Bowens Mount เหมือนกัน แต่ว่าตอนใส่เนี่ยมันแน่นนะ แต่มันอาจจะไม่ได้ตรงล็อกพอดีเป๊ะนะครับ อาจจะต้องฝืนมานิดหน่อย ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้ใส่กับไฟได้ทุกรุ่น แนะนำว่าถ้าทุกคนมีไฟแบบที่ผมมีเนี่ยใช้งานได้แน่นอนนะครับ ก็มันจะมี FS 300B ที่ใช้ได้แน่นอน Ulanzi 120C ที่เป็น RGB จะไม่ได้แล้ว VL 120 RGB อันนี้ใช้ได้แน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นพวกตัวอะแดปเตอร์เสริมเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า แนะนำว่าให้ประกบกับไฟแรงๆนะครับเพื่อให้แสงเนี่ยมันมีลักษณะที่ชัดเจน อย่างตอนนี้ผมใส่กับตัว 120 วัตต์อยู่ แต่ถ้าไม่มีไฟแรงๆจริงๆเนี่ย ก็ใช้งานกับตัว 60 วัตต์ขึ้นไปได้ แล้วเปิดไฟให้มีความมืดขึ้นอีกหน่อยครับ มันก็จะช่วยให้เราเห็นแสงตัวนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เคยลองใช้กับแสงธรรมชาติแล้ว สู้ไม่ไหวนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ไฟที่เกิน 300 วัตต์ขึ้นไป ขนาด 300 วัตต์เนี่ยเปิดสุดนะ ยังเกือบที่จะไม่เห็นเลยครับ ถ้าสู้กับแสงอาทิตย์นะ แต่ถ้าเกิดเป็นห้องมืดๆเนี่ยเอาอยู่เลย ผมใช้กับ Ulanzi 120 วัตต์ตัวนี้นะครับ มันจะใส่เข้าไปได้แบบพอดีเลย ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ฝืนเลยนี่ได้ประมาณนี้พอดีเลยครับ ตรงนี้เนี่ยมันคือตัวปรับความชัดของตัวไฟนะครับ ถ้าเกิดหมุนเข้าเนี่ยมันก็จะเบลอ ถ้าเกิดหมุนออกมันก็จะชัดขึ้นนะครับ ซึ่งมันแล้วแต่ตำแหน่งไฟด้วยเราต้องคอยหมุนหาเอานะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังตรงนี้มันจะมีอันนี้คือที่ใส่ Gobo เอฟเฟกต์แสง เรามาเปลี่ยนได้ตรงนี้นะ วิธีการก็คือให้เราสไลด์ออกแบบนี้ มันจะมีแผ่นเล็กๆ แบบนี้มาให้นะครับ ซึ่งก็จะมีไฟทั้งหมดประมาณ 20 แบบเลยที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ ถามว่ามันจะหล่นไหมไม่หล่นครับ เพราะว่ามันจะมีตัวล็อก นี่ แล้วเราก็สามารถหมุนตรงนี้เพื่อปรับตัวของเขาเรียกว่าองศาไฟได้ ปรับให้มันเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ผ่านตัวตรงนี้แหละ ปรับได้ตามชอบเลย ทีนี้สำหรับใครที่ไม่มีไฟ RGB นะครับ ตัวกล่องเองเนี่ยเขาจะมีของแถมมาให้อีกหนึ่งอย่าง มันคือตัวสีตัวนี้ครับ เราสามารถใช้ไอ้สีตัวนี้แหละ มาทำให้ไฟเนี่ยมันเปลี่ยนสีไปได้ เขาจะมีตัวครอบตัวนี้มาให้ ให้เราทำการใส่ไปแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปที่หน้าเลนแบบนี้ มันก็จะได้ไฟที่มีสีแตกต่างออกไปจากเดิมนั่นเอง ถ้าถามว่าใช้ไปนานๆเนี่ยมันมีร้อนบ้างไหมนะครับนี่ผมใช้ไปถ่ายคลิปแค่แป๊บเดียวนะมันก็มีอาการร้อนนะครับซึ่งผมเคยเปิดใช้ตลอดทั้งวันเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นสามารถใช้งานได้ด้านในมันจะเป็นเลนส์แบบเลนส์ใสๆตัวนี้ราคาเพียงแค่ 4,590 บาทเองไม่รวมโค้ดส่วนลดถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยผมแปะลิงก์ผลิตภัณฑ์ไว้ให้นะครับหรือว่าลิงก์ที่ด้านล่างนี้เข้าไปกดดูรายละเอียดกันได้นะครับมันมีโปรเจคเตอร์ที่มีราคาสูงกว่านี้มากทั้งของ Amaran Nanlite หรือว่า Godox เองก็ตามนะครับถ้าทุกคนมีงบเนี่ยลองไปดูพวกตัวนั้นเนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับงานของเพื่อนๆมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็น content creator ธรรมดานะครับอยากซื้อเอฟเฟกต์แสงมาตกแต่งสตูดิโอแบบผมเนี่ยใช้งานง่ายๆราคาเบาๆไม่อยากลงทุนเยอะตัวนี้ตอบโจทย์กว่ามากๆเลยโอเคแหละมันมีข้อจำกัดก็คือตัวแสงเนี่ยมันไม่สามารถปรับความใกล้ความไกลได้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องขยับไฟเพื่อให้ได้ตำแหน่งต่างๆตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้พื้นที่นิดนึงจำเป็นที่จะต้องมีห้องที่กว้างพอให้เราสามารถเคลื่อนย้ายไฟไปตามตำแหน่งต่างๆได้แต่ส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยข้อดีมันมีมากมายเลยถ้าเกิดเรามีไฟต่อเนื่องอยู่แล้วที่สามารถปรับเควินได้หรือถ้าปรับ RGB ได้เนี่ยจะยิ่งดีเลยเพราะว่าเราสามารถปรับไอ้เจ้าไฟตัวข้างหลังเนี่ยให้มันเป็นสีต่างๆได้ก็ช่วยเปลี่ยน mood ของคลิปวิดีโอให้ไม่น่าเบื่อได้ถ้าเกิดทุกคนถ่ายวิดีโอในห้องแบบผมเนี่ยที่มันไม่ได้ขยับไปไหนมากคลิปวิดีโอมันก็จะมีความน่าเบื่ออยู่ถ้าเราจัดไฟแบบเดิมๆไปตลอดใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันมีความแตกต่างขึ้นได้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปลองใช้ RGB ให้ทุกคนดูครับสมมุติคลิปนี้อยากได้ mood สีแดงเราก็สามารถปรับเปลี่ยนลูกเล่นได้ตามไฟที่เรามีเลยเพราะฉะนั้นครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันจะช่วยให้ไฟที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยแหละทำให้มันมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นไปอีกและถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วสามารถเข้าไปกดดูได้ที่หน้าช่องเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับสามารถกด Super Thanks เข้ามาได้หรือว่าสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะครับผมช่อง Dunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับปิ้ว